ชอบเพลงนี้มากๆ แล้วก็หวังว่าเพลงที่สุภาวดีใช้ feel ในการเลือกรวมถึงใจในการเลือกในแต่ละวันนั้น คนฟังจะรู้สึกได้ว่าคน เปิด <laughs> มีความผสมผสานความชอบส่วนตัว เปิดแล้วเปิดอีก เปิดอยู่นั่นแหละ เปิดตลอด เปิดมีแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเออถ้าฟังเพลงสากลก็จะมีเพลงในสไตล์แบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เช้าวันทำงานวันนี้ ทักทายคนที่ฟังออนไลน์ด้วยนะคะ indy dot on air dot one สุภาวดีคำพิรานนท์คนเดิมพร้อมที่จะกลับมาทำหน้าที่เลือกเพลงให้ฟังในชั่วโมงแรกไหมชั่วโมงที่สองสิ <laughs> ชั่วโมงแรกผ่านไปแล้ว ตอนนี้เข้ามาติดตามฟังชั่วโมงที่สอง ซึ่งชั่วโมงนี้เราก็พร้อมที่จะนำคนที่ฟังอยู่เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ตั้งใจนำเสนอมากๆค่ะ ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าโดยร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลวันนี้ค่ะ อังคาร ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา เป็นรถรับบริจาคโลหิตสามารถไปบริจาคโลหิตได้จนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับเช้าวันนี้นะคะ คณะดำเนินงานวันสตรีสากลขอเชิญหน่วยงานองค์กรประชาชนทั่วไปเสนอประวัติและผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกรางวัลสตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่น โดยสามารถส่งข้อมูลไปได้วันนี้จนถึง เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society อีกหนึ่งข่าวของจังหวัดสงขลาขอเชิญพี่น้องประชาชนและหน่วยงานร่วมกิจกรรมจากงานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครสงขลากับกิจกรรมขยะทองคำประจำเดือนตุลาคมโดยเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินนะคะนำขยะรีไซเคิลมาแลกเป็นเงินเพื่อสร้างมูลค่าและส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีช่วยให้โลกน่าอยู่มากขึ้นทั้งพลาสติกใสกระดาษขาวดำที่ใช้แล้วกระดาษสีกระดาษลังขวดแก้วกระป๋องกิจกรรมเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินจะจัดขึ้นในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนี้ตุลาคมเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะและนี่คือข่าวสารท้องถิ่นของจังหวัดสงขลา ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามฟังและก็ติดตามชมข้อมูลในช่วง Indie Society ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำถนนกว้างยี่สิบเมตรเหลือสามหลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้ที่นี่ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้คิดว่าใครคุณจรสวัสดีค่ะสวัสดีวันอังคารนะคะขับขอบคุณที่เข้ามาชมข้อมูลในช่วง Indie Society เช้านี้ด้วยค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่นสามหลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
Let's collaborate.